ผลแห่งความดีนี่แหละ มันมีพุทธาพลานุภาพ นะ เห็นไหมศีล จริงไหมไอ้คนมีสัจจะเห็นไหม ศีลตัวนี้ก็นำไปสู่โภคทรัพย์ได้ นะ เพราะมันเป็นเสน่ห์ใครก็อยากคบใครก็อยากค้าขายด้วย เหมือนครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรทำไมมีคนแต่คนเข้าไปหา ใช่นะคืออานุภาพของความดีมันเห็นไหม หลวงตาก็เคยอยู่แบบนี้ หลวงตาเนี่ยเคยทำร้านอาหารเนี่ยอยู่ระยองก็มีอยู่เชียงใหม่ก็มี เคยทำ เพราะหลวงตามีภรรยาอยู่ตั้ง8 คน ทั้งจะเลี้ยงไหวอ่ะ กูต้องเก่งด้วยภรรยากูก็เก่งเลี้ยงกูด้วย ทำมาหากินอ่ะ เราชอบพูดว่าไม่มีความยากจนในหมู่คนขยัน แต่หลวงตาว่าคนขยันนั่นแหละคือคนยากจน ถ้าขยันแบบโง่ๆเข้าใจไหม เนี่ยถ้าจะพูดอย่างนี้ก็จะโกรธกัน นะ คนต้องมองให้เป็น มึงต้องรู้ว่า มึงจะหาปลามึงต้องรู้ว่าในน้ำในหนองนั้นมีปลามึงก็จะหาปลาได้เยอะ จริงไหมไม่ใช่หาสเปซสปะหาทรัพย์ก็เหมือนกัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการมองการคิดเนี่ย มันจะมีพลังงานมีพลังภาพ นะ แต่หลวงตาเนี่ยไม่ได้เป็น